อง ชึบชึบชึบสวย สวยครับ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะแตกครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็พบผมเซียนตอล้มโต๊ะคนเดิมนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม The Tweety House นะครับผมในเกมเจ้าไก่นี่เอง อยู่กับ Kafra88 เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในธีม 4K ตะลุย 10 เกมนะครับผม EP ที่ 3 แล้ว โอเคครับ มาดูกันครับเพื่อนๆว่าวันนี้ผมจะรุ่งหรือจะร่วงครับเพื่อนๆ โอเค มาลุยกันเลยครับผม ชึบเฮ้ยโบนัสเกือบมา ไปครับ อุ้ย อุ้ย ชึบ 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 โห เฮ้ย โบนัส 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 เออ เอาว่ะ เปิดมาโบนัสเลยว่ะ ได้อยู่ เออ ปึ๊บ เฮ้ย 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 โอเค ฟรี9ครับผม ไป ลุย ชึบ ชึบ อื้อหือ โอ้โห ได้อยู่ ชึบ ชึบ อุ้ย ไกล โอเค ชึบ อื้อหือ มาหน่อย มาหน่อย 10 ยังดี มาเต็มๆเลยดิเพื่อน โอ้โห โอ้โห โอเค โอเค ชึบ ชึบ อื้อหือ โอเค ได้อยู่ ชึบ โบนัส โบนัสอีกแล้ว โบนัสหน่อย โอ้โห ไม่โบนัส ชึบ โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ สวยครับ เออ ไหลไป ไหลไป เออ ไหลไป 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 โอเค ชึบ ชึบ มาหน่อย มาหน่อย โบนัสโบนัสโบนัส โบนัส ไอ้ไก่ ไอ้ไม่ใช่ไอ้ไก่ชมพูเนี่ย มันไก่หรือนกเนี่ยมันชมพูเนี่ย ได้อยู่ ชึบ ชึบ สวยครับ มาหน่อยมาหน่อยขอแจมๆหน่อย ได้อยู่ ขอแจมๆหน่อยดิ ชึบ จะได้โบนัส ได้อยู่ ได้อยู่ สวยอยู่ มามามา เฮ้ย ชึบ เฮ้ยโบนัส โบนัสเถอะ โบนัสมาอีกแล้วครับผม คราวนี้ขอแจมๆนะโบนัส ไม่เอาแบบรอบแรกนะ จึ๊บ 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 เฮ้ยมีไข่2ใบ2อันอันนี้ สวย ได้11สปิน ลุย ชึบ เฮ้ยคูณ3เออมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ชึบ คูณไปอีกสวย มาครับมาครับ มาอีกมาอีก ชึบ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ สวยครับ ชึบ คูณมาเพิ่มหน่อยดิคูณมาเพิ่มหน่อย ชึบ ได้อยู่ สวยครับสวยครับ มา ชึบ โอเคสวย แตกครับผม แจมแจม ชึบชึบชึบ คูณเพิ่มไปอีก สวยครับ สวยครับสวยครับ ชึบชึบชึบคูณมาอีก นั่นแหละ ยังแจมมาครับเพื่อนๆ เอาเรื่อง ชึบชึบชึบสวย สวยครับ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะแตกครับผม เอาเรื่อง เอาเรื่องนะเจ้าเกมไก่เนี่ย ไปครับผม ชึบ ชึบ เฮ้ยแล้วเงียบเลยเหรอเฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง ได้เรื่องอยู่ ชึบ โอเค มันได้เยอะ แจ่มนะเกมนี้ ชึบ เออมาหน่อย ชึบ เฮ้ยหมุนยานจัง มาหน่อยมาหน่อย จึ๊บ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยโบนัสโบนัสอีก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  อ๋อ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคได้อยู่ จึ๊บ โอ้โหคูณแล้วทำไมไม่ได้เราเออคูณแล้วต้องได้ด้วยดิ ชึบ ชึบ เอ๊ะ มันเริ่มเงียบแล้วว่ะ เฮ้ยโบนัส โบนัส โบนัส โบนัสไม่มาแล้วเหรอ มาอีกสักรอบก็ได้นะ เออได้อยู่ มาหน่อยมาหน่อยโบนัสอีกสักรอบเพื่อน มามา เจ้าไก่ โอเคได้อยู่ ชึบ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ชึบ ต้องมาแล้วต้องมาอีกรอบแล้วอุ้ยหูไข่มันเลยไปแล้วไข่โบนัสเมื่อกี้โอ้โหเสียดาย เสียดายเสียดายเฮ้ยได้อยู่ โอ้โห คูณก็คูณให้มันเยอะๆหน่อยดีเพื่อน ชึบ ชึบ ก็ได้อยู่ ไง ชึบ เงียบแล้วอ่ะ เงียบแล้วอ๋อ โอเค โอเคแล้ว ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันเกมหน้าครับเพื่อนๆ